เด็กผู้หญิงคนหนึ่งถูกส่งมาบวชเอง แต่กลับตื่นขึ้นในห้องใต้ดินใต้วัดริมป่าช้า ทุกคืนเพ็ญพระในวัดจะดูดเลือดเด็กที่ถูกสักดอกบัวดำที่คอ อ้างว่าเสิร์ช เธอถูกขัง3 ปี จนในคืนพายุฝนแอบขุดดินหนีออกมาได้ แต่เมื่อเธอกลับไปบอกความจริง กลับถูกด่าดูหมิ่นศาสนาและถูกขับออกจากบ้าน อย่าเพิ่งปิดวิดีโอนี้ เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยิน อาจทำให้คุณต้องกลับไปมองวัดใกล้บ้านด้วยตาใหม่ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย มีวัดเก่าแก่แห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ริมป่าช้า วัดนี้มีชื่อว่าวัดป่าแสงธรรม แต่ผู้คนในหมู่บ้านกลับเล่าขานกันว่า ชื่อจริงของมันคือวัดเงาปีศาจ เพราะใครก็ตามที่เข้าไปในวัดนั้น มักจะไม่เหมือนเดิมอีกเลย เรื่องราวนี้ถูกเล่าขานจากปากต่อปาก ผ่านรุ่นสู่รุ่น ในกลุ่มชาวอีสาน เป็นตำนานที่ไม่เคยถูกจารึก แต่ถูกเก็บไว้ในใจของผู้เฒ่าผู้แก่ ที่นั่งใต้ถุนบ้านยามเย็น พร้อมด้วยน้ำส้มตำและข้าวเหนียว เรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน มีวัดแห่งหนึ่ง ที่ชาวบ้านเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ เพราะพระที่นั่นเก่งไสยศาสตร์ทำให้พืชผลอุดม ขับไล่ผีป่าช้าได้ แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้ คือความมืดที่ซ่อนอยู่ใต้ผ้าจีวร ทุกครอบครัวที่ยากจน ล้วนถูกชักจูงด้วยคำพูดเดียวกัน ถวายลูกให้วัดสร้างบุญใหญ่ ลูกจะได้เป็นพระในชาติหน้า พ่อแม่จะได้พ้นทุกข์ แต่ความจริงคือ นี่คือการค้ามนุษย์ในคราบจีวร มีพระรูปหนึ่ง ชื่อหลวงปู่คำ ใบหน้าคมดวงตาเย็นชืด พูดจาช้าๆแต่ดูมีอำนาจ ท่านไม่ได้สอนธรรมะ แต่สอนเรื่องฤทธิ์เดชไสยศาสตร์ การเสริมพลังด้วยเลือดบริสุทธิ์ และที่น่ากลัวที่สุด ท่านใช้พื้นที่ใต้โบสถ์ริมป่าช้า เป็นคุกใต้ดิน ภายในนั้น มีเด็กอายุระหว่าง 10-15 ปี ถูกขังไว้ 10-15 คน อยู่ในความมืดตลอดเวลา ไม่มีแสงไฟ ไม่มีนาฬิกา ไม่มีปฏิทิน พวกเขาถูกห้ามพูด ห้ามร้องไห้ ห้ามถามว่าทำไม และห้ามแม้แต่จะรู้ว่าวันนี้วันอะไร ทุกคนถูกสักดอกบัวดำที่หลังคอ เป็นสัญลักษณ์ว่า ถูกเลือกแล้วสำหรับพิธีกรรมเดือนเพ็ญที่จัดขึ้นทุกเดือน โดยอ้างว่า เลือดเด็กบริสุทธิ์จะเสริฐให้พระมีอำนาจเหนือธรรมชาติ เด็กบางคนถูกลากไปในห้องลับ ไม่มีใครได้ยินเสียงกลับมาอีก และที่น่าเศร้าที่สุด พ่อแม่เหล่านั้นไม่รู้ หรืออาจเลือกที่จะไม่รู้ เพราะเชื่อว่า ลูกได้บุญ ลูกจะได้เป็นเทพ แต่แล้ววันหนึ่ง มีเด็กหญิงคนหนึ่ง ชื่อบัวอายุเพียง9 ขวบ ถูกพ่อแม่ส่งมาบวชเณร ด้วยความหวังว่า ลูกจะได้ชีวิตที่ดีขึ้น แต่เมื่อประตูวัดปิดลง ชีวิตของเธอก็จบลง เธอถูกจับตัว ลากลงไปใต้ดิน ถูกตีเมื่อร้องไห้ ถูกขังในห้องมืด และถูกสักดอกบัวดำที่คอ บัวทนทุกข์ทรมาน 3 ปีเต็ม ทุกคืนเธอฝันถึงแม่ ทุกเช้าเธอตื่นมาในความมืด ทุกเดือนเพ็ญเธอได้ยินเสียงกรีดร้องจากห้องลับ แต่ในใจของเธอ มีประกายเล็กๆ ความเชื่อที่ว่าพระคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เริ่มแตกสลาย เพราะถ้าพระศักดิ์สิทธิ์จริง ทำไมถึงต้องดูดเลือดเด็ก ทำไมถึงต้องขังคนในใต้ดิน ทำไมถึงต้องกลัวแสงสว่าง ในคืนหนึ่ง พายุฝนเทลงมาอย่างหนัก น้ำท่วมจนดินอ่อนตัว บัวแอบขุดดินใต้รั้ววัด ด้วยมือเปล่า เล็บหักเลือดไหล แต่เธอไม่หยุด เมื่อเธอคลานออกมาได้ เธอไม่รู้จะไปหาใคร เพราะในหมู่บ้าน พระคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใครดูหมิ่นใครต่อต้าน จะถูกขับไล่ ถูกสาปแช่ง ถูกมองว่าไม่มีศรัทธา แต่บัวเลือก ไม่ยอมให้ความอยุติธรรมชนะ เธอเดินเท้าไป 20 กิโลเมตร ไปโรงพัก เล่าเรื่องทั้งหมด แต่ตำรวจไม่เชื่อ เด็กพูดเพ้อเจ้อ เขาพูด วัดไหนจะทำแบบนั้น เธอไปสำนักงานพระพุทธศาสนา เล่าอีกครั้ง แต่ถูกด่ากลับ ดูหมิ่นศาสนา เธอจะตกนรกทั้งเป็น เธอไปหน้าสื่อ ยืนอยู่หน้ากล้อง น้ำตาไหล แต่พูดด้วยเสียงสั่น ขอร้องครับ ช่วยเด็กในวัดด้วย พวกเขาถูกขังอยู่ใต้ดิน ถูกสักดอกบัวดำ และถูกดูดเลือดทุกเดือนเพ็ญ สื่อไม่เชื่อ แต่เรื่องนี้เริ่มแพร่ เหมือนไฟในป่าแล้ง มีคนเริ่มตั้งคำถาม มีแม่คนหนึ่งเริ่มสงสัย ลูกชายของเธอหายไปจากวัดเมื่อ2 ปีก่อน เธอตามบัวไป พาตำรวจไปอีกครั้ง คราวนี้ พวกเขาขุดพื้นใต้โบสถ์แล้วพบอุโมงค์ลับ ภายใน มีห้องใต้ดิน เด็กหลายคนถูกล่ามโซ่ ผอมแห้งตาบวม ขวดเลือดเรียงราย และผนังเต็มไปด้วยจารึก เราเกิดจากศรัทธาที่ถูกหลอกลวง พ่อแม่บริจาคเราให้วัด เพราะเชื่อว่าจะได้บุญ แต่ที่นี่ไม่มีธรรมะ มีแต่ปีศาจในจีวร หลวงปู่คำหายไป ไม่มีใครรู้ว่าท่านหนีไปทางไหน แต่สิ่งที่เหลืออยู่ คือความเจ็บปวดของพ่อแม่ ที่สูญเสียลูก เพราะศรัทธาที่ถูกบิดเบือน บัวไม่ได้หยุดแค่นั้น เธอเดินทางไปกรุงเทพ ไปพบนักสิทธิมนุษยชน ไปพบสื่อใหญ่ ไปพบรัฐมนตรี เธอไม่ใช่ผู้นำ ไม่ใช่หมอ ไม่ใช่ทนาย เธอเป็นแค่เด็กหญิงคนหนึ่ง ที่เคยถูกขังในใต้ดิน ที่เคยถูกสักดอกบัวดำ ที่เคยได้ยินเสียงเพื่อนร้องไห้ในความมืด แต่เธอมีสามสิ่ง ความกล้า ความจริง และความอดทน 10 ปีต่อมา รัฐบาลออกพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กในศาสนสถาน ห้ามวัดรับเด็กอุปการะ โดยไม่ผ่านกรมพัฒนาสังคม ต้องมีการตรวจสอบทุกปี และต้องมีสายด่วนศรัทธาปลอดภัย และประกาศวันที่ 17 เมษายน เป็นวันแห่งศรัทธาที่บริสุทธิ์ ทุกโรงเรียนวัดและชุมชน ต้องจัดกิจกรรม สอนเด็กให้กล้าตั้งคำถามกับอำนาจ ในวันนั้น บัวยืนอยู่บนเวที หน้าไมค์ ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยความหวัง ศรัทธาที่แท้จริง เธอพูดช้าๆ ไม่ใช่การเชื่อตามโดยไม่ถาม แต่คือการปกป้องผู้อ่อนแอ จากอำนาจที่อ้างศาสนา เด็กที่เกิดจากศรัทธา ควรจะเกิดจากความรัก ไม่ใช่จากความหลงผิด และพระที่แท้จริง ไม่ได้เก็บเด็กไว้ใต้ดิน แต่ช่วยให้เด็กได้เติบโตใต้แสงธรรม เสียงปรบมือดังกึกก้อง มีคนร้องไห้ มีคนยิ้ม และในคืนนั้น ขณะที่ฝนพรำ บัวนั่งที่มุมบ้านทอผ้าเหมือนแม่ของเธอเคยทำ ลมพัดผ่านหน้าต่าง เหมือนมีใครมาเยี่ยม เธอพูดเบาๆ แม่ครับลูกทำได้แล้ว ลูกไม่ได้แค่รอด ลูกเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เคยเป็นความมืด ให้กลายเป็นแสง ไม่มีใครตอบ แต่ใบไม้สั่นไหว เหมือนมีใครยิ้มอยู่ในสายลม และในที่สุด ไม่จำเป็นต้องมีอนุสาวรีย์ ไม่จำเป็นต้องมีชื่อเสียง แค่มีการอยู่ด้วยกัน ก็เพียงพอ เพราะบางทีศรัทธาที่แท้จริง ไม่ได้วัดที่จำนวนเงินที่บริจาค หรือความกลัวที่ถูกปลุกขึ้น แต่วัดที่แท้จริง คือใจที่เมตตา และธรรมะที่ไม่ต้องใช้เลือด เด็กที่เกิดจากศรัทธา ควรจะเกิดจากความรัก ไม่ใช่จากความหลงผิด และพระที่แท้จริง ไม่ได้เก็บเด็กไว้ใต้ดิน แต่ช่วยให้เด็กได้เติบโตใต้แสงธรรม และนั่นคือสิ่งที่ยังคงเดินทางต่อไป ในทุกคืนที่ลมพัดผ่านต้นไม้ เหมือนมีใครกระซิบเบาๆ จำไว้นะศรัทธาที่บริสุทธิ์ไม่เคยต้องการให้ใครเจ็บ จบ หลายปีผ่านไปหลังจากคืนที่บัวพูดกับลมใต้ต้นไม้ใหญ่ ฤดูใบไม้ผลิมาเยือนอีกครั้ง ดอกไม้ป่าบานสะพรั่งรอบหมู่บ้าน กลิ่นหอมอ่อนๆลอยมากับลมยามเช้า เหมือนธรรมชาติกำลังยินดีกับชัยชนะของความจริง บัวยังคงทอผ้าทุกวัน แต่ตอนนี้ผ้าที่เธอไม่ได้ใช้แค่ในหมู่บ้าน มันถูกส่งไปทั่วประเทศ เป็นของที่ระลึกในงานสัมมนา เป็นของขวัญให้เด็กที่รอดจากการถูกล่วงละเมิด เป็นสัญลักษณ์ของการฟื้นคืนเสียง ลายผ้ายังคงเป็นเด็กใต้แสงจันทร์ แต่ตอนนี้มีเด็กมากขึ้นเรื่อยๆ ที่ยืนอยู่ด้วยกัน ถือโคมไฟสว่าง ในปีที่บัวอายุ 90 ปี มีพิธีเล็กๆที่ศูนย์เรียนรู้ ไม่มีขบวนแห่ ไม่มีพระมาเจิม มีแค่เด็กๆที่อ่านเรื่องของเธอ และพูดว่า เราจะไม่ยอมให้ใครเอาศรัทธามาหลอกเราอีก แสงลูกสาวของบัวลุกขึ้นพูด แม่ไม่ใช่ฮีโร่ที่มีพลังพิเศษ แม่เป็นแค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ไม่ยอมให้ความมืดกลืนกินหัวใจ และวันนี้ เราทุกคนสามารถเป็นแสงได้ แค่กล้าพูดว่าไม่ เมื่อเห็นสิ่งที่ผิด บัวนั่งฟัง ยิ้มบางๆ เธอไม่ได้พูดอะไรมาก แค่ยกมือขึ้นสัมผัสแสงจันทร์ที่ส่องผ่านหน้าต่าง เหมือนกำลังจับมือกับตัวเองในวัยเด็ก ที่เคยวิ่งหนีในคืนฝนตก และในคืนนั้น ขณะที่ทุกคนกลับบ้าน บัวนั่งอยู่คนเดียวใต้ต้นไม้ใหญ่ ลมพัดเบาๆ เหมือนมีใครนั่งข้างๆ เธอพูดเบาๆ แม่รู้นะ พวกเธออยู่กับแม่ ไม่มีใครเห็น แต่เธอรู้ว่า มีเด็กหลายคน ที่ไม่ได้รอด ที่ไม่มีโอกาสโต กำลังยืนอยู่รอบตัวเธอ และเธอพูดกับพวกเขา แม่เล่าเรื่องพวกหนูแล้ว โลกเริ่มฟังแล้ว และแม่สัญญาว่า จะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดอีก ลมพัดแรงขึ้น ใบไม้ร่วงโปรยปราย เหมือนเป็นการตอบรับ และในที่สุด ไม่จำเป็นต้องมีพิธีใหญ่โต ไม่จำเป็นต้องมีอนุสาวรีย์ แค่มีเรื่องเล่า ที่ถูกส่งต่อจากปากต่อปาก จากหัวใจสู่หัวใจ ก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนความมืด ให้กลายเป็นแสง เพราะบางทีศรัทธาที่แท้จริง ไม่ใช่การกราบไหว้ ไม่ใช่การบริจาคทองคำแต่คือการปกป้องคนเล็กๆ ไม่ให้ถูกกลืนหายไป ในเงาของผู้มีอำนาจ และนั่นคือสิ่งที่บัวยังคงทำทุกคืนที่ฝนตก ใต้ถุนบ้านเล็กๆ ในหมู่บ้านไกลโพ้นศรัทธาที่บริสุทธิ์ ไม่เคยต้องการให้ใครต้องเจ็บ มันแค่ต้องการให้เราเป็นมนุษย์ที่ดี จบ หลายปีผ่านไปหลังจากคืนที่แสงพูดกับแม่ใต้ถุนบ้าน หมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่เห็นได้ด้วยตา แต่เปลี่ยนแปลงในหัวใจของผู้คน ศูนย์เรียนรู้ชุมชนไม่ได้เป็นแค่สถานที่อีกต่อไป แต่กลายเป็นจิตวิญญาณของชุมชน ทุกเช้าแสงจะเปิดประตูศูนย์ด้วยกุญแจทองเหลืองเก่าๆที่แม่ของเธอเคยถือ แล้วเริ่มวันด้วยการอ่านเรื่องเล่าของวันนี้ จากสมุดบันทึกของเด็กที่ไม่มีชื่อ บางวันเป็นเรื่องของเด็กที่ถูกหลอกให้บวช บางวันเป็นเรื่องของแม่ที่ต้องขายลูกเพื่อทำบุญ บางวันเป็นคำสารภาพของพระที่เคยหลงทาง แต่ทุกเรื่องจบด้วยประโยคเดียวกัน ความจริงอาจเจ็บแต่การปิดตาจะเจ็บกว่า เด็กๆในหมู่บ้านเริ่มเติบโตมาพร้อมกับคำถาม ไม่ใช่แค่ศรัทธา แต่ทำไมเราต้องศรัทธา ครั้งหนึ่งเด็กหญิงคนหนึ่งยกมือถาม ป้าแสงคะถ้าพระพูดจาไม่ดีกับหนู หรือขอเงินหนูหนูควรทำยังไง แสงยิ้มบางๆ แล้วตอบ หนูควรเดินออกมา แล้วบอกผู้ใหญ่ที่หนูไว้ใจ เพราะพระที่แท้จริง ไม่ต้องการเงิน แต่ต้องการให้หนูปลอดภัย เด็กหญิงพยักหน้าอย่างเข้าใจ แล้วพูดขึ้นมาเบาๆ หนูว่าพระที่ดีควรเหมือนย่าบัว ไม่ใช่คนที่น่ากลัว แต่เป็นคนที่ทำให้เราอยากเป็นคนดี แสงนิ่งไปชั่วครู่ น้ำตาซึม เพราะเธอรู้ว่า แม่ของเธอไม่ได้แค่ถูกช่วย แต่กลายเป็นต้นแบบของศรัทธาที่แท้จริง เวลาผ่านไป โครงการเด็กไม่ใช่เครื่องบูชา ขยายไปยัง 27 จังหวัดทั่วประเทศ มีศูนย์เล่าเรื่องเกิดขึ้นในชุมชนต่างๆ ทั้งในเมืองและชนบท ทุกศูนย์มีกฎเดียวกัน 3 ข้อ 1. ห้ามตัดสินใครที่มาเล่า 2. ห้ามเปิดเผยชื่อผู้เล่า 3. ต้องจบด้วยคำว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว มีแม่บ้านคนหนึ่งจากสุราษฎร์ธานี เดินทางมาที่หมู่บ้านของแสง เพื่อขอบคุณ เธอเล่าให้ฟังว่า ลูกสาววัย10 ขวบของเธอ เคยถูกพระในวัดใกล้บ้านเรียกไปสวดมนต์ส่วนตัว แต่เด็กจำคำที่เรียนจากโครงการได้ เดินออกมาทันที แล้วบอกครูที่โรงเรียน หนูรู้ว่าไม่ใช่เรื่องปกติ เพราะย่าบัวสอนว่า คนดีไม่เรียกเด็กไปอยู่คนเดียว แม่บ้านร้องไห้ แล้วพูดกับแสง ถ้าไม่มีเรื่องของย่าบัว ลูกสาวฉันอาจไม่กล้าพูด แสงกอดเธอไว้ ไม่พูดอะไรมาก แค่รู้ว่าแม่ของเธอไม่ได้แค่พูด แต่ช่วยชีวิตคนจริงๆ ในปีที่ 20 หลังจากเหตุการณ์วัดป่าแสงธรรม รัฐบาลประกาศให้วันที่ 17 เมษายนเป็น วันรำลึกศรัทธาที่บริสุทธิ์ เป็นวันที่ระลึกถึงผู้รอดชีวิต และเฉลิมฉลองความกล้าของคนธรรมดา แสงได้รับเชิญให้ขึ้นเวทีหลักในกรุงเทพ เธอไม่ได้พูดถึงความแค้น ไม่ได้ประณามศาสนา แต่พูดถึงแม่ของเธอ ย่าบัวไม่ใช่นักวิชาการ ไม่ใช่ผู้นำทางศาสนา ไม่ใช่คนมีชื่อเสียง เธอเป็นแค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่รอดจากความมืด แล้วตัดสินใจไม่ให้ใครต้องเดินเข้าไปอีก และวันนี้ เราทุกคนสามารถเป็นย่าบัวได้ แค่กล้าตั้งคำถาม แค่กล้าปกป้องคนเล็กๆ แค่กล้าพูดว่านี่ไม่ใช่ธรรมะ เสียงปรบมือดังกึกก้อง ยาวนาน อบอุ่น เหมือนหัวใจของผู้คนที่เริ่มตื่น หลังงานเลิก แสงเดินทางกลับบ้าน เมื่อถึงหมู่บ้าน เธอเห็นเด็กหลายคนกำลังวาดภาพใต้ต้นไม้ใหญ่ ภาพนั้นเป็นภาพผู้หญิงชราในชุดผ้าทมือ ยืนอยู่ใต้แสงจันทร์ รอบตัวมีเด็กหลายคนถือโคมไฟ เด็กคนหนึ่งหันมายิ้มให้แสง ป้าคะนี่คือย่าบัว หนูตั้งชื่อภาพว่าแสงจากความมืด แสงยิ้ม แล้วนั่งลงข้างๆเด็กๆ เธอไม่ได้พูดอะไรมาก แค่ช่วยระบายสีให้ดวงโคม และในคืนนั้น ขณะที่เธอนั่งทอผ้าใต้ถุนบ้าน เหมือนทุกคืน ลมพัดเบาๆ เหมือนมีใครมาเยี่ยม เธอเงยหน้าขึ้น มองไปที่ภาพวาดเด็กใต้แสงจันทร์ ที่แขวนอยู่บนผนัง แล้วพูดเบาๆ แม่ แสงยังคงสว่าง และมันจะไม่ดับ ตราบเท่าที่ยังมีคนกล้าพูดความจริง ลมพัดแรงขึ้น ผ้าทอมือสั่นไหว เหมือนกำลังโบกมือลา และในที่สุด ไม่จำเป็นต้องมีอนุสาวรีย์ ไม่จำเป็นต้องมีชื่อในประวัติศาสตร์ แค่มีเรื่องเล่า ที่ถูกส่งต่อ จากแม่สู่ลูก จากครูสู่เด็ก จากใจสู่ใจ ก็เพียงพอ ที่จะทำให้ความมืด ไม่สามารถกลืนกินแสงได้อีกต่อไป เพราะบางทีศรัทธาที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่วัด ไม่ได้อยู่ที่พิธี ไม่ได้อยู่ที่คำสวด แต่อยู่ที่การกระทำของคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่ไม่ยอมให้ความชั่วสวมผ้าจีวร และนั่นคือสิ่งที่ย่าบัวทิ้งไว้ ไม่ใช่แค่ในหมู่บ้าน แต่ในหัวใจของทุกคนที่ได้ยินเรื่องนี้ศรัทธาที่บริสุทธิ์ ไม่เคยต้องการให้ใครต้องเจ็บ มันแค่ต้องการให้เราเป็นมนุษย์ที่ดี และนั่นคือสิ่งที่ยังคงเดินทางต่อไป ในทุกคืนที่ฝนตก ใต้ถุนบ้านเล็กๆ ในหมู่บ้านไกลโพ้น หลายปีผ่านไปหลังจากคืนที่แสงพูดกับแม่ใต้ถุนบ้าน หมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่เห็นได้ด้วยตา แต่เปลี่ยนแปลงในหัวใจของผู้คน ศูนย์เรียนรู้ชุมชนไม่ได้เป็นแค่สถานที่อีกต่อไป แต่กลายเป็นจิตวิญญาณของชุมชน ทุกเช้าแสงจะเปิดประตูศูนย์ด้วยกุญแจทองเหลืองเก่าๆที่แม่ของเธอเคยถือ แล้วเริ่มวันด้วยการอ่านเรื่องเล่าของวันนี้ จากสมุดบันทึกของเด็กที่ไม่มีชื่อ บางวันเป็นเรื่องของเด็กที่ถูกหลอกให้บวช บางวันเป็นเรื่องของแม่ที่ต้องขายลูกเพื่อทำบุญ บางวันเป็นคำสารภาพของพระที่เคยหลงทาง แต่ทุกเรื่องจบด้วยประโยคเดียวกัน ความจริงอาจเจ็บแต่การปิดตาจะเจ็บกว่า เด็กๆในหมู่บ้านเริ่มเติบโตมาพร้อมกับคำถาม ไม่ใช่แค่ศรัทธา แต่ทำไมเราต้องศรัทธา ครั้งหนึ่งเด็กหญิงคนหนึ่งยกมือถาม ป้าแสงคะถ้าพระพูดจาไม่ดีกับหนู หรือขอเงินหนูหนูควรทำยังไง แสงยิ้มบางๆ แล้วตอบ หนูควรเดินออกมา แล้วบอกผู้ใหญ่ที่หนูไว้ใจ เพราะพระที่แท้จริง ไม่ต้องการเงิน แต่ต้องการให้หนูปลอดภัย เด็กหญิงพยักหน้าอย่างเข้าใจ แล้วพูดขึ้นมาเบาๆ หนูว่าพระที่ดีควรเหมือนย่าบัว ไม่ใช่คนที่น่ากลัว แต่เป็นคนที่ทำให้เราอยากเป็นคนดี แสงนิ่งไปชั่วครู่ น้ำตาซึม เพราะเธอรู้ว่า แม่ของเธอไม่ได้แค่ถูกช่วย แต่กลายเป็นต้นแบบของศรัทธาที่แท้จริง เวลาผ่านไป โครงการเด็กไม่ใช่เครื่องบูชา ขยายไปยัง 27 จังหวัดทั่วประเทศ มีศูนย์เล่าเรื่องเกิดขึ้นในชุมชนต่างๆ ทั้งในเมืองและชนบท ทุกศูนย์มีกฎเดียวกัน 3 ข้อ 1. ห้ามตัดสินใครที่มาเล่า 2. ห้ามเปิดเผยชื่อผู้เล่า 3. ต้องจบด้วยคำว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว มีแม่บ้านคนหนึ่งจากสุราษฎร์ธานี เดินทางมาที่หมู่บ้านของแสง เพื่อขอบคุณ เธอเล่าให้ฟังว่า ลูกสาววัย10 ขวบของเธอ เคยถูกพระในวัดใกล้บ้านเรียกไปสวดมนต์ส่วนตัว แต่เด็กจำคำที่เรียนจากโครงการได้ เดินออกมาทันที แล้วบอกครูที่โรงเรียน หนูรู้ว่าไม่ใช่เรื่องปกติ เพราะย่าบัวสอนว่า คนดีไม่เรียกเด็กไปอยู่คนเดียว แม่บ้านร้องไห้ แล้วพูดกับแสง ถ้าไม่มีเรื่องของย่าบัว ลูกสาวฉันอาจไม่กล้าพูด แสงกอดเธอไว้ ไม่พูดอะไรมาก แค่รู้ว่าแม่ของเธอไม่ได้แค่พูด แต่ช่วยชีวิตคนจริงๆ ในปีที่ 20 หลังจากเหตุการณ์วัดป่าแสงธรรม รัฐบาลประกาศให้วันที่ 17 เมษายนเป็น วันรำลึกศรัทธาที่บริสุทธิ์ เป็นวันที่ระลึกถึงผู้รอดชีวิต และเฉลิมฉลองความกล้าของคนธรรมดา แสงได้รับเชิญให้ขึ้นเวทีหลักในกรุงเทพ เธอไม่ได้พูดถึงความแค้น ไม่ได้ประณามศาสนา แต่พูดถึงแม่ของเธอ ย่าบัวไม่ใช่นักวิชาการ ไม่ใช่ผู้นำทางศาสนา ไม่ใช่คนมีชื่อเสียง เธอเป็นแค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่รอดจากความมืด แล้วตัดสินใจไม่ให้ใครต้องเดินเข้าไปอีก และวันนี้ เราทุกคนสามารถเป็นย่าบัวได้ แค่กล้าตั้งคำถาม แค่กล้าปกป้องคนเล็กๆ แค่กล้าพูดว่านี่ไม่ใช่ธรรมะ เสียงปรบมือดังกึกก้อง ยาวนาน อบอุ่น เหมือนหัวใจของผู้คนที่เริ่มตื่น หลังงานเลิก แสงเดินทางกลับบ้าน เมื่อถึงหมู่บ้าน เธอเห็นเด็กหลายคนกำลังวาดภาพใต้ต้นไม้ใหญ่ ภาพนั้นเป็นภาพผู้หญิงชราในชุดผ้าทมือ ยืนอยู่ใต้แสงจันทร์ รอบตัวมีเด็กหลายคนถือโคมไฟ เด็กคนหนึ่งหันมายิ้มให้แสง ป้าคะนี่คือย่าบัว หนูตั้งชื่อภาพว่าแสงจากความมืด แสงยิ้ม แล้วนั่งลงข้างๆเด็กๆ เธอไม่ได้พูดอะไรมาก แค่ช่วยระบายสีให้ดวงโคม และในคืนนั้น ขณะที่เธอนั่งทอผ้าใต้ถุนบ้าน เหมือนทุกคืน ลมพัดเบาๆ เหมือนมีใครมาเยี่ยม เธอเงยหน้าขึ้น มองไปที่ภาพวาดเด็กใต้แสงจันทร์ ที่แขวนอยู่บนผนัง แล้วพูดเบาๆ แม่ แสงยังคงสว่าง และมันจะไม่ดับ ตราบเท่าที่ยังมีคนกล้าพูดความจริง ลมพัดแรงขึ้น ผ้าทอมือสั่นไหว เหมือนกำลังโบกมือลา และในที่สุด ไม่จำเป็นต้องมีอนุสาวรีย์ ไม่จำเป็นต้องมีชื่อในประวัติศาสตร์ แค่มีเรื่องเล่า ที่ถูกส่งต่อ จากแม่สู่ลูก จากครูสู่เด็ก จากใจสู่ใจ ก็เพียงพอ ที่จะทำให้ความมืด ไม่สามารถกลืนกินแสงได้อีกต่อไป เพราะบางทีศรัทธาที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่วัด ไม่ได้อยู่ที่พิธี ไม่ได้อยู่ที่คำสวด แต่อยู่ที่การกระทำของคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่ไม่ยอมให้ความชั่วสวมผ้าจีวร และนั่นคือสิ่งที่ย่าบัวทิ้งไว้ ไม่ใช่แค่ในหมู่บ้าน แต่ในหัวใจของทุกคนที่ได้ยินเรื่องนี้ศรัทธาที่บริสุทธิ์ ไม่เคยต้องการให้ใครต้องเจ็บ มันแค่ต้องการให้เราเป็นมนุษย์ที่ดี และนั่นคือสิ่งที่ยังคงเดินทางต่อไป ในทุกคืนที่ฝนตก ใต้ถุนบ้านเล็กๆ ในหมู่บ้านไกลโพ้น ในฤดูใบไม้ผลิปีหนึ่ง หลังจากที่ลมเริ่มพัดเบาๆนำกลิ่นดอกไม้ป่าเข้ามาแทนความมืด หมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้เงียบสงบตามปกติ แต่เต็มไปด้วยความหมาย แสงยังคงนั่งทอผ้าใต้ถุนบ้าน เหมือนทุกเช้า เหมือนทุกเย็น เหมือนทุกคืนที่ผ่านมา แต่ผ้าที่เธอทอวันนี้ ไม่ใช่ผืนเดิม ลายเด็กใต้แสงจันทร์ยังคงอยู่ แต่ตอนนี้มีเด็กมากขึ้นเรื่อยๆ ที่ยืนอยู่ข้างหน้า ถือโคมไฟที่ส่องสว่างกว่าดวงจันทร์ เด็กคนหนึ่งวิ่งมาหาแสง ถือภาพวาดชิ้นใหม่ ป้าแสงครับ เธอพูดด้วยเสียงตื่นเต้น หนูตั้งชื่อภาพนี้ว่าศรัทธาที่ไม่ต้องกลัว ภาพนั้นเป็นภาพเด็กผู้หญิงในชุดขาว ยืนอยู่หน้าประตูวัด ถือโคมไฟเล็กๆ ไม่ได้หนี แต่กำลังเปิดประตู แสงยิ้ม แล้วพูดเบาๆ แม่ครับ ลูกทำได้แล้ว ลูกไม่ได้แค่รอด ลูกเปลี่ยนแปลงวงจรที่สืบทอดกันมานาน ลูกไม่ได้เป็นเหยื่อ แต่ลูกเป็นคนที่กล้าเปิดประตู ลมพัดผ่านหน้าต่าง เหมือนมีใครมานั่งข้างๆ เธอไม่ได้พูดอะไรมาก แค่เงยหน้าขึ้น มองท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว แล้วพูดกลับไปในความเงียบศรัทธาที่แท้จริง ไม่ใช่การกราบไหว้โดยไม่ถาม แต่คือการยืนตรงแล้วพูดว่านี่ไม่ใช่ธรรมะ ไม่ใช่การยอมให้ใครใช้ชื่อพระเพื่อทำร้าย แต่คือการปกป้องคนเล็กๆ แม้ต้องเผชิญหน้ากับอำนาจที่อ้างศาสนา ลมพัดแรงขึ้น ใบไม้ร่วงโปรยปราย เหมือนมีใครยิ้มอยู่ในสายลม และในที่สุด ไม่จำเป็นต้องมีอนุสาวรีย์ ไม่จำเป็นต้องมีชื่อเสียง แค่มีการอยู่ด้วยกัน ก็เพียงพอ เพราะบางที ความกล้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ได้อยู่ที่การล้มวัด ไม่ได้อยู่ที่การประณามศาสนา ไม่ได้อยู่ที่การล้างแค้น แต่อยู่ที่การไม่ยอมให้ความมืดกลืนกินความจริง และนั่นคือสิ่งที่ย่าบัวเลือก ทุกวัน ทุกคืน ทุกลมหายใจ เพราะบางทีศรัทธาที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่วัด ไม่ได้อยู่ที่พิธีกรรม ไม่ได้อยู่ที่ผ้าจีวร แต่อยู่ที่หัวใจของคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่กล้าพูดว่าไม่ เมื่อเห็นความอยุติธรรม และกล้าพูดว่ารัก เมื่อเห็นใครทุกข์ และนั่นคือสิ่งที่ยังคงเดินทางต่อไป ในทุกคืนที่ฝนตก ในหัวใจของเด็กคนหนึ่งที่กล้าถาม ในทุกโคมไฟที่ถูกจุดขึ้นในความมืด เพราะบางที แสงที่สว่างที่สุด ไม่ได้อยู่บนแท่นบูชา แต่อยู่ในดวงตาของเด็กคนหนึ่ง ที่กล้าพูดว่า ฉันไม่กลัว จบ